ฟุตบอลเอเชียนคัพนะครับตอนนี้ก็ได้ครบทั้งแปดทีมแล้วนะครับหลังจากที่เมื่อคืนที่ผ่านมานะครับสองคู่สุดท้ายในรอบสิบหกทีมนะครับก็เล่นจบลงไปนะครับรายละเอียดทั้งหมดจะเป็นอย่างไรกันบ้างตารางรอบแปดทีมใครจะไปเจอใครนะครับไปดูเลยครับ ย้อนกลับไปในเกมเมื่อวานนี้นะครับคู่แรกครับลงเตะตั้งแต่ช่วงเย็นนะครับก็เป็นทีมชาติญี่ปุ่นแหละครับเอาชนะบาเรนไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับก็ถือว่าทำได้ตามเป้านะครับก็ผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายนะครับโดยสามประตูที่ญี่ปุ่นยิงได้เมื่อวานนี้นะครับได้จากริสึโดอันนาทีที่สามสิบเอ็ดครับมีคูโบะยิงได้นาทีที่สี่สิบเก้าและประตูปิดท้ายนะครับจากอูเอดะครับนาทีที่เจ็ดสิบสองครับ ส่วนในรอบดึกครับเวลาห้าทุ่มนะครับทีมชาติอิหร่านครับก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังนะครับอาจจะมีเสียวๆบ้างนะครับเนื่องจากทางเมดี้ตาเรมี่นะครับโดนใบแดงไล่ออกไปนะครับแต่อย่างไรก็ตามครับทีมอย่างอิหร่านนะครับก็ถือว่ายังเอาตัวรอดได้นะครับก็เอาชนะจุดโทษซีเรียไปห้าประตูต่อสามนะครับหลังจากที่ในเก้าสิบนาทีเสมอกันหนึ่งต่อหนึ่งแต่ว่าดวลจุดโทษอิหร่านก็แม่นกว่าเก่ากว่าผ่านเข้าสู่รอบแปดทีมสุดท้ายได้สำเร็จแล้วครับ และนี่เลยครับก็คือเส้นทางในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับสายบนกับสายล่างครับเข้าไปดูเลยนะครับทางด้านซ้ายมือนะครับกาตาร์จะผ่านเข้าไปเจอกับอุซเบกิสถานนะครับกาตาร์ทีมเจ้าภาพส่วนอุซเบย์ชนะไทยเรามานะครับก็ถือว่าก็ยังดูไม่ออกครับสองทีมนี้ก็เป็นอุซเบย์ก็ได้เป็นกาตาร์ก็ได้แต่กาตาร์ได้เปรียบครับตรงที่เป็นเจ้าภาพส่วนอิหร่านนะครับจะผ่านเข้าไปเจอกับญี่ปุ่นนะครับในรอบแปดทีมสุดท้ายคู่นี้คือบิ๊กแมตช์ประจำรอบนี้นะครับน่าสนใจมากๆก็ถือว่า ห้าสิบห้าสิบ เลยนะครับเกรดเดียวกันครับอิหร่านกับญี่ปุ่นแต่โดยส่วนตัวผมเชียร์ญี่ปุ่นนะครับอยากให้ญี่ปุ่นเข้าชิงนะครับส่วนทางซีกขวามือนะครับบิ๊กแมตช์อีกคู่หนึ่งในรอบนี้นะครับออสเตรเลียครับเจอกับเกาหลีใต้ของซอนเฮืองมินนะครับคู่นี้ผมเชื่อว่าใครชนะนะครับจะทะลุถึงรอบชิงแน่ๆเพราะว่าไอ้ซีกด้านล่างนะครับทีมอย่างทาจิกิสถานแล้วก็จอร์แดนครับถือว่าต่อให้ผ่านเข้าไปรอบสี่ทีมนะครับแต่ว่าถ้าไปดวลกับเกาหลีใต้ไปดวลกับออสเตรเลียก็คงจะยากนะครับฉะนั้นในปีนี้นะครับผมลุ้นเหลือเกินนะครับอยากเห็นญี่ปุ่นไปเจอกับเกาหลีใต้ในรอบชิงชนะเลิศครับ ก็ต้องมารอลุ้นกันแหละครับคู่ชิงในฝันนะครับที่ผมอยากจะให้เกิดขึ้นนะครับซอนเฮืองมินนะครับเจอกับทีมชาติญี่ปุ่นนะครับโอ้โหผมว่าน่าจะเป็นคู่ชิงที่มันมากๆแน่ๆเกาหลีใต้ชนกับญี่ปุ่นนะครับแต่ว่าเส้นทางในรอบแปดทีมสุดท้ายของทั้งคู่ถือว่าไม่ง่ายเลยนะครับเพราะว่าทางเกาหลีใต้จะต้องเจอออสเตรเลียนะครับนี่ก็เป็นยอดทีมของทวีปเอเชียอยู่แล้วครับเช่นเดียวกับญี่ปุ่นนะครับเจอยอดทีมจากเอเชียอย่างอิหร่านนะครับก็ต้องรอดูแล้วกันแต่เชื่อว่าถ้าทั้งสองทีมนี้นะครับผ่านคู่แข่งในรอบแปดทีมได้มีโอกาสสูงมากที่จะทะลุถึงรอบชิงชนะเลิศและมีโอกาสที่จะไปเจอกันละครับ และเพื่อนๆเลยครับที่กำลังชมคลิปนี้อยู่ครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับกับการแข่งขันเอเชียนคัพในครั้งนี้ดูจากแบงเก็ตดูจากเส้นสายในรอบแปดทีมสุดท้ายนะครับอยากจะให้ใครผ่านเข้าไปสู่รอบชิงชนะเลิศและอยากจะให้ใครเป็นแชมป์ในรายการนี้นะครับคิดเห็นอย่างไรกันบ้างครับคอมเมนต์ส่งหัวใจเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับดูคลิปจบแล้วนะครับอย่าลืมตั้งเป็นรายการโปรดกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามช่องโฟนตุงไว้ด้วยนะ